เมื่อวานนี้คุณลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยครับว่าการประชุมครม.ก็มีมติเรื่องของการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศและการเร่งเบิกจ่ายงบประมาณภาครัฐและฟื้นบรรยากาศการท่องเที่ยวที่กำลังซบเซาฮะกระตุ้น
อืม
จี ดี พี ช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีตามนโยบาย
ค่ะ
Quick Big Win ของรัฐบาลนะครับมีอะไรบ้างอ่ะแจกแจงมาไม่ว่าจะเป็นมาตรการลดหย่อนภาษีสำหรับบุคคลธรรมดาครับคือคุณกับผมเนี่ยคุณพิริเอ้ยคุณคุณปาริศรา
ค่ะ ค่ะ
หรือหรือผมเนี่ยไปเที่ยวปุ๊บนะฮะ
อืม
สามารถเอาใบเสร็จต่างๆเนี่ยนะฮะมาลดหย่อนภาษีได้
อืม
ไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับคือใครไปเที่ยวเนี่ย
ค่ะ
เอามาลดหย่อนภาษีได้นะครับไม่เกิน สองหมื่น บาทหมื่นหนึ่งหมื่นแรก สามารถนำไป ออกใบกำกับภาษีรูปแบบกระดาษและรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-tax invoice มาลดหย่อนภาษีได้นะครับและอีกหมื่นหนึ่งสำหรับ tax invoice เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
โดยสามารถลดหย่อนภาษีได้หนึ่งเท่าหากท่องเที่ยวเมืองหลักแต่ถ้าคุณเที่ยวเมืองรองไปเช็คดูนะฮะเที่ยวเมืองรองห้าสิบห้าจังหวัดและบางอำเภอในสิบห้าจังหวัดหลักเอามาลดหย่อนภาษีได้ หนึ่งจุดห้า เท่า
อืม
หนึ่งจุดห้า เท่านะฮะพูดง่ายๆเที่ยวเมืองรองจะได้ลดมากกว่านั่นเองนะครับลดหย่อนภาษีได้สูงสุด
ค่ะ
สามหมื่น บาทนะฮะอันนี้สำหรับบุคคลธรรมดาคือไปเที่ยว อะไรอะไรต่างๆเนี่ยนะเอามาลดหย่อนภาษีได้นะครับอืม สำหรับบริษัทก็คือนิติบุคคล
ค่ะ
เอาพนักงานไปอบรมสัมมนาเนี่ยนะครับถ้าไปเมืองรอง
อืม
อันนี้ต้องไปเช็คนะเมืองรองมีอะไรบ้าง
อืม ค่ะ
สามารถนำ e-tax invoice เนี่ยที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมาลดหย่อนภาษีได้สองเท่าแต่ถ้าเกิดไม่ได้ไปเมืองรองล่ะได้ หนึ่งจุดห้า เท่า
อืม
นะฮะ สำหรับหน่วยราชการรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับมีแนวทางให้เร่งเบิกจ่ายงบประมาณคือไม่ใช่ว่าพอไปปลายงบเนี่ยช่วงกันยาแล้วเพิ่งมาเบิกจ่าย
ค่ะ
นะมักจะเป็นกันอย่างนี้
อืม <chuckles>
<laughs> ถ้าคุณรีบเบิกจ่ายเนี่ยเขาบอกว่าจัดทำเป็น เค พี ไอ เลยครับต้องเบิกจ่ายให้ได้ร้อยละหกสิบของงบประมาณนะครับสำหรับโรงแรมที่พักอันนี้อีกเรื่องหนึ่งแล้วนะฮะโรงแรมที่พักเนี่ยสามารถนำมาจ่ายค่าซ่อมแซมปรับปรุงรีโนเวทนั่นแหละเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวได้นะครับคือเพื่อที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวก็ปรับปรุงห้องพักหรือปรับปรุงโรงแรมเนี่ยเอาค่าใช้จ่ายนี่นะฮะมาลดหย่อนภาษีได้สองเท่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ตามที่จ่ายจริงสี่มาตรการดังกล่าวที่ผมพูดไปทั้งหมดเที่ยวเมืองรองได้ลดภาษีบริษัทไปจัดสัมมนาอบรมเมืองรองเมืองหลักได้ลดหย่อนภาษีรีโนเวทโรงแรมได้ลดหย่อนภาษีหรือว่าเร่งเบิกจ่ายอปทหน่วยงานรัฐรัฐวิสาหกิจเริ่มเมื่อไหร่ยี่สิบเก้าตุลาคมถึงสิบห้าธันวาคมพูดง่ายๆเที่ยวลดหย่อนภาษีเริ่มยี่สิบเก้าตุลาคมถึงสิบห้าธันวาคมนะครับนอกจากนี้ยังได้ขยายเวลาปรับลดอัตราภาษีสรรพสามิตกับสถานบันเทิงต่างๆเหลือร้อยละห้าออกไปหนึ่งปีคาดว่ามาตรการที่ออกมาจะช่วยเติมเต็ม
ค่ะ อืม
จี ดี พี ในไตรมาสสี่ฟื้นบรรยากาศท่องเที่ยวให้คึกคักและประชาชนเกิดการใช้จ่ายใช้สอยมากขึ้นครับพักสักครู่ฮะ